เบสท์ รักษ์วนีย์อมยิ้มหลังนิกกี้พูดถึงปมผู้ชายให้ของผู้หญิงแล้วอย่าเอาคืน ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาแฟนคลับว้าวุ่นใจอยู่ไม่น้อยค่ะเมื่อคู่จิ้นมาแรงอย่างเบสรักวนีและยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดังแพทริกปวริศโดยมีแฟนคลับตาดีเข้าไปส่องทางช่องทางโซเชียลของเบสรักวนีและพบว่าเจ้าตัวนั้นได้ทำการ unfollow และลบรูปภาพคู่กับแพทริกปวริศจนเกลี้ยงโซเชียลทำให้แฟนคลับแห่เดากันไปต่างๆนานาว่าฝ่ายหญิงนั้นแค่งอนหรือว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับทั้งคู่กันแน่อีกทั้งล่าสุดค่ะเบสรักวนีก็ได้มีการออกมาโพสต์ว่าเธอนั้นจะไปออกรายการแฉในวันศุกร์ที่จะถึงนี้เพียงคนเดียวจากที่ก่อนหน้านี้เคยประกาศว่าจะไปออกรายการแฉคู่กับแพทริกอีกทั้งในวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นิกกี้ ณฉัตรก็ได้มีการเผยคลิปวิดีโอที่เบสรักวนีได้มาเป็นแขกรับเชิญในช่อง ยูทูบ โดยเทปนี้ได้ถ่ายทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วอีกทั้งยังได้เชิญแพทริกมาเซอร์ไพรส์เบสอีกด้วยแต่ในช่วงหนึ่งของคลิปวิดีโอนี้นิกกี้ก็ได้เล่าว่าวันนั้นตกลงกับเบสว่าจะซื้อของวันเกิดซื้อกระเป๋า Chanel เพราะว่ามีร้านแบรนด์เนมติดต่อมาอยากให้พี่รีวิวแต่ว่าไม่มีเงินให้แต่จะให้งบซื้อของถ่าย ยูทูบ พี่ก็เลยบอกว่าได้งั้นให้กระเป๋าเบสสักใบแล้วตังก็ไม่ต้องเดี๋ยวพี่ถ่าย ยูทูบ ให้แล้วพี่ก็ดีใจที่เขาจะให้ของพี่ก่อนที่จะบอกกับโกบอยว่าให้ไปอุดหนุนร้านเขาไปซื้อกิฟมิวมิวก่อนซึ่งเบสก็ได้พูดแซวนิกกี้ขึ้นมาว่าซื้อให้ใครอะกิฟมิวมิวซึ่งนิกกี้ก็ได้ตอบว่าพี่ก็มีเรื่อยๆชอบซื้อของแจกขายของด้วยสมัยนั้นน่ะ โกบอยก็ได้พูดขึ้นมาว่าพอขายเสร็จปุ๊บเขาก็เอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศรู้สึกอย่างไร นิกกี้ก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรของเราให้เขาแล้วอย่าไปเอาคืนนะผู้ชายอ่ะมันเสียบุคลิกนะกูเห็นหลายคนละเลิกกันแล้วก็อย่าไปเอาคืนเราให้เขาไปแล้วก็ให้เขาไปมันตลกใครเอาคืนอ่ะเรายอมอดตายดีกว่าอย่าเสียเกียรติเมื่อเบสรักวนีได้ยินประโยคที่นิกกี้ณฉัตรพ่นออกมาเจ้าตัวก็มีอาการอมยิ้มตามทันทีค่ะ